สมาธิ
อยู่อย่างประหยัด
อาตมานะอธิษฐานนะขอให้หายนะ ขอให้หาย จากกายเตโมเจปิติสิวริยานะยันโตพยาสังเก เวรกรรมอะไรของมึงวะ แย่ เฮ้ย มึงเป็นใครวะมึงมาจากไหนเนี่ย ฮะ มึงจะจองเวรกับมันทำไม
มันอยากมาหามึงนานแล้วกูไม่ให้มา
เออก็พามันหลงอีก กูรู้ พาหลงนู่นหลงนี่
กูไม่ให้มันมากูไม่อยากให้มันหาย กูไม่อยากให้มันหาย มึงไม่ต้องช่วยมันให้มันชดใช้กรรมมัน
มึงอะแหละเป็นกรรม ไม่ใช่ร่าง
กูจะขอขอบุญมันก่อนมันมีบุญเยอะ มันชอบทำบุญกูขออยู่กับมันก่อน
ใครสั่งให้มาให้ให้ให้มึงมา ใครสั่ง ใครสั่ง ใครสั่ง
มันไม่ให้บอกมันไม่ให้บอ
มึงกลับไปมึงกลับไปซะนะมึงกลับไปซะนะมึงกลับไปซะนะ
ก กลับไม่ได้มันไม่ให้กลับ มันไม่อยู่ มันไม่ให้กูกลับมันผูกกูไว้กูกลับไม่ได้ มันผูกกูไว้
มึงก็ทรมานอยู่อย่างนี้เหรอ
โอ้
ฮะ มึงก็ทรมานอยู่อย่างเงี้ยนะ
โอ้ยอย่าทำกูกูแก่แล้ว โอ้ยกูแก่แล้ว
ไอ้นี่อีกตัวหนึ่งนะ เมื่อกี้ตัวหนึ่งไอ้นี่อีกตัวหนึ่ง
อย่าทำกูกูแก่แล้ว
มึงมากันเป็นทีมเลยใช่ไหม
กูกูกูโดนมัดผูกติดกันไว้ ไปไหนไม่ได้เลย กูแก่แล้วอย่าทำกู
ไป มึงหลุดไป อ่ะ
ไปไม่ได้ มันผูกกูไว้
โอ้ มาทางนั้นไปทางนั้นนะไปทางนั้นเลยนะ ไปทางนั้นไปทางนั้น ออกไป ออกไป
กูไปไม่ได้ มันผูกกูไว้
บริเวณ ในยะนาวุทังในยะนาวุทัง ไป ไปเถอะ ไป พากันออกไป
ไปไม่ได้
ออกไป
มันผูกกูไว้โอ
ออกไป
้ โอ้
ไป
มันจะได้บุญใหญ่แล้วมันจะได้บุญใหญ่กูขอเกาะบุญมันก่อนโอ้ย
ไป ไม่ได้ ออกไป
มันจะได้บุญใหญ่แล้ว
ออกไปออกไปออกไป ออกไปออกไปออกไปออกหลุดหลุดหลุด หลุดหลุด หลุดมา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  หลุดมา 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 หลุดไปหลุดไปหลุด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  หลุดไปหลุดไป ในยะนาวุทัง ในยะนาวุทังในยะนาวุทัง ในยะนาวุทังหลุดไปหลุดไปหลุดไป หลุดไป หลุดไป หลุดไปมึง ยุติการจองเวรได้แล้ว ยุติการจองเวรไปไป ไป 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 หลุดไปหลุดไป มึงหลุดออกไปมึงหลุดออกไป
กูด้วยกูไปไม่ได้
หลุดออกไปมึงหลุดออกไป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  ไป ไป หลุดออกไป หลุดออกไป ไปหลุดออกไป ออกไป ไป ไปไปไปหลุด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 หลุด ไป ไปดิ
โอ้ยอย่าทำกูเลยกูแก่แล้ว
ไปหนึ่งแล้ว
อย่าทำกู กูแก่แล้ว
มึงจะตายกี่รอบกี่หนวะฮะฮะ ฮะ ตายซ้ำตายซาก ไป
กูแก่แล้วอย่าทำกูเลย
ปล่อย ไป ไปป้า ไปนะป้านะ ไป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 
กูไปไม่ได้
ไป
มันผูก
ไป
มันผูกกูไว้
หลุดพันธนาการทั้งหลายนะจงหลุดไปนะจงหลุดไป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 ไปไป ไปไป ไป ไป หลุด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  หลุด หลุดหลุดหลุด หลุด หลุดไปหลุดไปหลุดไป หลุดไปหลุดไป หลุดไป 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 หลุด หลุด หลุดไป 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 หลุดหลุดไปหลุดไปหลุดไป หลุดไป หลุดไป หลุดไปนะหลุดไปนะหลุดไปนะ หลุดไปนะหลุดไป หลุดไป หลุดไปหลุดไปหลุดไปไป มาทางนั้นไปทางนั้น ไป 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 ไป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  ระวังพญายมนะมารับวิญญาณนะมารับวิญญาณนี้นะมารับวิญญาณนี้ไปนะมารับวิญญาณนี้ไป ไป
ไปไม่ได้ช่วยกูด้วย มันผูกกูไว้ กูไปไม่ได้ช่วยกูด้วย
ไป ไนยะนาวุธัง ไนยะนาวุธังไนยะนาวุธังไนยะนาวุธัง
ไป
ไปไปไป
กูไปไม่ได้
ไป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 
กูไปไม่ได้
ไป ไปไปไป ไปตั้งสติให้ดีนะมึงนะ
ไม่ได้
ตั้งสติให้ดีนะ
กูอยากไปกูไปไม่ได้
มึงตั้งสติให้ดีนะมึงไปนะหลุดพ้นนะหลุดพ้นหลุดพันธนาการนะจงหลุดพันธนาการนะที่หมอผีกระทำกับมึงจงหลุดพ้นไปซะนะกูจะปลดปล่อยมึงนะกูจะปลดปล่อยให้มึงหลุดไปนะ กูจะหลุดปลดปล่อยให้มึงหลุดไปนะ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ปล่อยกูด้วยช่วย
จงหลุดพ้นนะจากพันธนาการจากพ่อมดหมอผีนะ ที่ทำมึงไว้นะผูกไว้ หลุดพ้นหลุดพ้นนะหลุดพ้นนะหลุดพ้นนะจงหลุดพ้นจงหลุดพ้น จงหลุดพ้น จงหลุดพ้นไปนะจงหลุดพ้นไปนะจงหลุดพ้นไปนะ ไปไปซะออกไปซะ ออกไปนะออกไปออกไป ออกไปนะออกไปนะ ออกไปออกไปออกไปนะจงหลุดพ้นนะจงหลุดพ้นจากวิบากกรรมนะ ไปสู่ภพภูมิของมึงซะ ไปสู่ภพภูมิของมึงซะออกไปนะออกไป ออกไป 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 ออกออกไปออกไปนะออกไป ไป
ช่วยกูด้วย กูไปไม่ได้ โอ้ ช่วยกูด้วย ไปไม่ได้
ไป
ช่วยกูด้วย
อย่าทนเลยไปเถอะ ที่เข้าเข้าได้ออกไม่เป็น
มันผูกกูไว้ กูไปไม่ได้
ไป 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 ไป
กูไปไม่ได้ ช่วยกูด้วย กูไปไม่ได้
ไปออกไป ไป เอาขวดน้ำ น้ำน้ำ ไป
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
ไป ไป ไปอย่าทนเลย มันจะปวดแสบปวดร้อนนะมึงไปซะ ไป
ช่วยกูด้วยกูไปไม่ได้ มันผูกกูไว้
นยนาวุธัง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  นยนาวุธังนยนาวุธัง
ช่วยกูด้วย
ไป
ช่วยกูด้วยกูไปไม่ได้ช่วยกูด้วย
ไป ไป
ช่วยกูด้วย
ไป
โอ้ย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 ช่วยกูด้วยกูแก่แล้วอย่าทำกูเลยโอ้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 ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป ไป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  ไป ไป
โอ้ยอย่าทำกูกูแก่แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยักษ์เต็มตัวเลย เวสาพุสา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  ไอ้ยักษ์ในร่างนะออกมานะออกมาไล่มันนะ ไอ้ยักษ์ในร่างนะมันจงออกมาไล่มัน ไอ้ยักษ์ในร่างนะ เวสะพุสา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  เวสะพุสาเวสะพุสา เฮ้ย
น้ำอีก
เจอน้ำกระทะทองแดงนะมึง มันจะร้อนรนอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้มันร้อนรนจะอยู่ไม่ได้
โอ้ยอย่าทำกูโอ้ยกูแก่แล้ว
ไป ไป ไปไป ไป
เอาอีกขวดไหมครับ เอาอีกขวดไหม
เอาไม่เป็นไรไป เดี๋ยวก่อน
โอ้ย โอ้ยอย่าทำกูเลย อย่าทำกูเลยกูแก่แล้ว
ก็มึงไปนาทีดิ
อย่าทำกูเลย
ไปนาที
โอ้ยกูแก่แล้ว อย่าทำกูเลย โอ้
แม่พระ
ช่วยกูด้วย
โอ้แม่พระ
กูอยากไปกูไปไม่ได้
กูจะเผามึงแล้วเนี่ย
โอ้ ช่วยกูด้วย
มึงไปไม่ได้กูก็เผามึงแค่นั้นเอง
โอ้
กูก็จะเผามึงนี่แหละ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าทำกูกูแก่แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า
ไปกูเผามึงแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไป ไป ไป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 
กูไปไม่ได้ กูไปไม่ได้
เถือมานี่ถือมานี่ถือมานี่ ถือมานี่ ไป ตัดเวรตัดกรรมนะ ตัดเวรตัดกรรม
โอ้ ย ไปไม่ ได้ โอ้ยกูไปไม่ได้ช่วยกูด้วย กูไปไม่ได้ ไม่ให้กูไป ช่วยกูด้วยโอ้ย แก่แล้วอย่าทำกูเลย
แก่แล้ว แล้วไงอ่ะ แก่แล้วแล้วไง แก่แล้วแล้วไง
ทำกูเลยโอ้
เขามัดมึงมึงกูก็จะมัดมึงเหมือนกัน พนมมือ
ช่วยกู
มัดมามัดกลับ มัดมามัดกลับ
ด้วย กูไม่ได้อยาก
หนามยอกหนามบ่ง ไป กาเยเจโตติเวติติกะเลียนะยันโตกายะสังติ จากาเยเจโตติเวติติกะเลียนะยันโตกายะสังติออกไป
โอ้ย
ออกไปนะ
โอ้ยโอ้ย
ไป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 ซะไปซะไปนะไปนะ
กูจะไปทางไหน
ไปทางนั้นไง
ให้กูไปทางไหน
ทางนั้นไง
กูไม่เห็นทางไปเล
ทางนั้นไงทางนั้นไง
ย
ไป ไป
โอ้
ไป
มันไม่ให้กูกลับกูกลับไม่ได้
ไป
มันไม่ให้กูกลับเลย
กูไม่ให้อยู่
กูกลับไม่ได้
กูไม่ให้อยู่
กูกลับไม่ได้ กูกลับไม่ได้
ไป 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 ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูไปไม่ได้
จงหลุดพ้นนะจงหลุดพ้นนะจงหลุดพ้นนะ จงหลุดพ้นจากพันธนาการจงหลุดพ้นนะตัดเวรตัดกรรมนะจงหลุดพ้นนะจงหลุดพ้นนะหลุดพ้นนะ หลุดพ้นนะมึงนะไปนะหลุดพ้นนะกูปลดปล่อยแล้วนะ กูปลดปล่อยแล้วมึงต้องไปนะไม่ไปมึงอยู่งี้อีกนานนะ ไป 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 ไปดิ กูให้โอกาสแล้วนะ เออ
ยมมารับแล้ว
ไป
กูยมมารับแล้ว
อืม อันนี้ล้างหน้าเอามือมาล้างหน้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 า ล้างหน้า ล้างหน้า อย่าไปคิดถึงมันนะ ล้างหน้า ล้างหน้า อะไรมาอีกวะ ก็ดูแลร่างสิวะ ฮะ ดูแลร่างนะเว้ย ดูแลร่างนะ นะปกปักรักษาร่างหน่อยนะ นะเอาบารมีกูไปนะเอาบารมีกูไปนะเอาบารมีกูไปเอาบารมีกูไปเอาบารมีกูไปนะเอาบารมีกูไปปกปักรักษาร่างนะเอาไปใช้งานนะเอาไปใช้งานซะนะเอาไปใช้งาน ไหนยะนาวุธังนะ